ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานช่องนนทรีนะครับ นี่เลยบรรยากาศ ก็เป็นแบบจุดแลนด์มาร์คสำคัญของบริเวณช่องนนทรีแล้วก็ของกรุงเทพมหานครจุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นจุดที่คนจะมาถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นไปทางรถ บี อาร์ ที นะครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายต่างๆที่จะเป็นข้อมูลว่ากรุงเทพมหานครจะมีการปรับปรุงอะไรบ้าง ซึ่งมีนี่เลยหนึ่งอย่าง สวนสาธารณะคลองช่องนนทรีสวนสาธารณะคลองแห่งแรกในประเทศไทยนะครับ โอ้โหนี่เลย เนี่ยเขาจะทำแบบอย่างนี้เลย สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นี่ตรงนี้ก็จะเป็น สาทรนครทาวเวอร์นะครับ เนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นเนี่ย ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น เอ่อตรงสะพานนะครับ ฝั่งด้านนู้นไกลๆนู้นจะเป็น บี ที เอส ช่องนนทรีนะครับทุกคน บี ที เอส ช่องนนทรี แล้วก็มาเป็นสะพาน อันนี้ก็จะเป็นแบบทางลง เนี่ยนอกจากนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งด้านนี้ นี่เลย ด้านหน้าของเรา อันนี้จะเป็นรถ บี อาร์ ที แล้วนอกจากรถ บี อาร์ ที นู่นจะเป็น การก่อสร้างคลองนะครับ คลองช่องนนทรีนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้าง นี่เดี๋ยวเดินลงไปด้านข้างนี้เลย อืม ไปลงมาด้านล่างเดี๋ยวเราจะเดินไปดูฝั่งด้านนู้นนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือเอ่อบริเวณคลองช่องนนทรีเนี่ยกทมเขามีแผนที่จะปรับมา เหมือนแบบกลับมาให้ความสำคัญกับคลองของกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานของกรุงเทพนะ เพราะว่ากรุงเทพเป็นเมืองน้ำแล้วก็มีการพัฒนาแล้วก็พูดถึงน้อย แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็จะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมมากขึ้น กรุงเทพมหานครของเรามีคลองมากกว่า สี่พัน กว่าสายเลยนะ ตอนนี้เหลือประมาณครึ่งเดียว ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม กรุงเทพมีคลองเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สาย ในพื้นที่ ห้าสิบ เขต รวมระยะทาง สองพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร โดยประมาณนะครับทุกคน แล้วก็ทางเนี้ยเขาก็เลยจะมีการพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นนี่ด้านหน้าของเรานี่คือจะเป็น สวนสาธารณะ ช่องนนทรีนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ โครงการสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีจะเริ่มจากถนนสุรวงศ์จรดแม่น้ำเจ้าพระยาระยะทางประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตรครับ แบ่งโครงการออกเป็น ห้า ช่วง ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ อออยู่ในช่วงที่ สอง ระยะทางประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ งบประมาณ แปดสิบ ล้านบาทนะครับทุกคน โอ้โห นี่ของกินก็เยอะมากเลย เราพามาเดินดู ระยะทาง งบประมาณ แปดสิบ ล้านบาทคาดว่าจะเปิดให้เข้าใช้ได้บางส่วน ยี่สิบห้า ธันวาคม ธันวาคมนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็โครงการทั้งหมดจะเสร็จสมบูรณ์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี่เลยบรรยากาศนะครับ โอ้ ก่อสร้างบรรยากาศครับถ้ามาเป็นคลองให้เรามาเดี๋ยวจะพามาตอนที่เสร็จอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวธันวาคมรู้สึกว่าเขาจะ เปิดใช่ไหมเดี๋ยวเราธันวาก็มาแล้วก็ปีหกห้าเดี๋ยวเราก็มาอีกรอบหนึ่ง ไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างโอ้นี่เขาทำแล้ว ก็คือเอ่ออันเนี้ยจะเปิดประมาณยี่สิบห้าธันวาคมประมาณแบบ นิดหน่อยนะครับแล้วก็จะเปิดปีหกห้าเนี่ยประมาณเก้ากิโลเมตรเลยนะรวมกันอ่ะ โอ้สวยอ่ะ <laughs> คือถ้ามัน ถ้ามันออกมาเป็นคลองจริง ตามแบบที่เป็นแบบรูปวาดเนี่ยจะสวยมากเลยนะทุกคน นู่นตรงนู้นคือ สะพานช่องนนทรี อันนี้ก็จะเป็นคลองเนี่ย อืม สวยงามนู่นเขาจะมีแบบว่า เหมือนเป็นสวนสาธารณะ เป็นคลอง อันนี้ก็คือมาแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยมานั่งพักผ่อนได้อะไรเงี้ยนะครับ โหนน ก็คือมีทั้งเอ่อ บี ที เอส มีทั้ง บี อาร์ ที นะรถ โอ้นะให้ดูบรรยากาศ อันนี้ คือแบบ คลองสวยมาก ทำดีมากนู่นคลองอันนี้คือฝั่งด้านนี้ยังไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรนะครับ ก็ จะเป็นคลองลักษณะนี้ก่อนหน้านี้คือมันจะเป็นคลองธรรมดาแล้วก็มีต้นไม้ด้านข้างปกตินะครับแต่ว่า เขาก็จะมีมาทำแบบว่า เป็นปูนเป็นอะไรแบบนี้ เพิ่มเติม อันนี้อาจจะมีเสียงเจาะเสียงขุดอะไรนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเสียง <laughs> เสียงในฟิล์มไม่ได้พากเสียงนะครับ ถ่ายไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วย นี่ เขาทำกันแบบ สดๆเลยเนี่ย ให้ดูบรรยากาศ นี่คือ เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ที่มาถ่าย ได้ถึงประมาณนี้แล้ว นู่น คือถ้าแบบทำสวยๆแล้วก็ปลูกต้นไม้เหมือนเดิมนะปลูกต้นไม้เหมือนตรงนู้นน่ะก็จะสวยมากเลยนะเนี่ยมันจะแบบว่าดู ร่มรื่นคลองสวยจริงๆคลองสวยนะคลองคลองช่องนนทรีตรงนี้สวยมากเลยนะทุกคน ให้ดูฝั่งด้านนี้อีกรอบหนึ่งเนี่ยถ้าเขาทำตรงนี้ใช่ปะเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่า เป็นแบบที่นั่งเนี่ยให้คนมานั่งเล่นได้นะมานั่งเล่นปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วก็มีน้ำคลองใสๆอ่ะ น้ำคลองแบบใสๆเยอะๆไหลผ่านนั่งชิลๆเนี่ยมีต้นไม้อยู่ด้านข้างอะไรเงี้ยนะครับ อยู่ใกล้ บี ที เอส ด้วยอยู่ใกล้แลนด์มาร์คของช่องนนทรีด้วย โหเจ๋งมากเลย เนี่ยยืนดูเขาก็เพลินมาก <laughs> อ๋อเนี่ยมันจะมีแบบตรงนี้ก็เป็นย่านธุรกิจเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะมีตึกออฟฟิศอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ เอ่อใกล้กับสีลมนะครับ ไปนิดเดียวนี่ก็ไปถึงสีลมแล้ว นั่งรถไฟนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส แป๊บเดียวก็ถึงสยามเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า พี่ๆเขาก็กำลังทำกันอยู่ดูด้านนู้นก็มีสวยงามมาก อืมเนี่ยให้ดูด้านนี้อีกรอบนึงอันนี้คืออันนี้คือปัจจุบันนี้นะครับอันนี้คือเป็นแบบที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะคือเขาก็จะทำระยะทางประมาณเก้ากิโลเลยนะทุกคนแต่ว่ามันยังไม่ได้เสร็จแบบทันทีนะครับช่วงนี้คือเฟสนี้ก็คือเนี่ยเนี่ยช่วงนี้ก่อน ธันวาคมนี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับเนี่ยธันวาคมก็น่าจะประมาณแบบเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก่อนนะอย่างน้อยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะที่ทำให้กรุงเทพมหานครก็จะมีแบบจุดพักผ่อนเยอะขึ้นนะครับนอกจากว่า เอ่ออันแรกก็คือที่เราดูไปก็เป็นเบญจกิติใช่ไหมเบญจกิติตรงนั้นก็จะมีการทำแบบว่าเพิ่มเติมเป็นสวนป่าเป็นอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสวนลุมพินีก็มีแบบสวนลุมพินีที่ใหญ่พอสมควรแล้วก็เป็นปอดให้คนกรุงเทพได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีที่นี่ด้วยเนี่ยแล้วจริงๆแล้วอ่ะกรุงเทพมหานครเขายังมีห้าโครงการที่จะมีทำอีกหลายที่อยู่นะครับ โอ้ ดูแล้วแบบสวยอะเนี่ยพี่เขากำลังก่อสร้างกันแบบดีมากเลย บรรยากาศดีอ่ะนู้นไปถึงนู้นป่าตรงนู้นก็ยาวไปคลองยาวไปถึงนู้นเลยนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะทุกคนนะตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากนะอันนี้คือเราลงฝั่งด้านนั้นนะครับแล้วก็ลงทางด้านขวามือเนี่ยเดินมาเดินมาแล้วก็มาขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เดินย้อนกลับไปฝั่งด้านซ้ายมือเพื่อที่จะไปขึ้นบริเวณรถไฟฟ้านู่นรถไฟฟ้าไกลๆ เดี๋ยวเราจะ ให้ทุกคนดูบรรยากาศ อีกรอบ เนี่ย โอ้ เดี๋ยวธันวาเรารอเลยนะเตรียมตัวเลยนะ ประมาณยี่สิบห้าธันวาคมหกสิบสี่เนี่ยเราจะได้มานั่งพักผ่อนกันชิวๆตรงบริเวณด้านนี้แล้วล่ะ หวังว่า จะสวยงาม ไป โอ้โอเคมากเลยอะ ขอให้กรุงเทพมหานครพัฒนาแบบนี้ไปเยอะๆนู่นยาวไปถึงนู่นเลยก็ได้นะครับ สวยงามดีอะ อย่างน้อยคือมันทำให้เป็นธรรมชาตินะ ของคุณคนกรุง ไปลงไปด้านล่าง โอ้ อันนี้ นราธิวาสนครินทร์ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบพวกร้าน ค้าอะไรส่วนมากก็จะ เป็นตึกทำงานมากกว่านะ อยากให้ดูด้านข้างนะครับ เราเดินลงมาด้านล่าง ก็จะมีการก่อสร้าง เยอะแยะเมื่อสักครู่นี้ไปอยู่บนสะพานลอยตรงนั้นนะครับ <laughs> พาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศ นี่คือบริเวณแบบ ใกล้ๆกับ บี ที เอส ช่องนนทรีนะครับ ก็จะพาเดินชมบรรยากาศเล็กน้อย คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ให้เห็น บรรยากาศว่าตอนนี้การก่อสร้างไปประมาณไหนแล้วนะครับ อีกประมาณ ที่ประมาณเดือนกว่าๆ ก็จะได้มาชมกันแล้วนะ เดี๋ยวประมาณ เอ่อยี่สิบห้าธันวาคมนะที่เขาบอกว่าจะเปิด ให้ มาใช้บริการแล้วก็เตรียมตัวนะครับ ประมาณยี่สิบห้าธันวาเนี่ย แล้วก็ค่อยมาใช้บริการกันดู อ๋อ การก่อสร้างไป ไปเดินดีกว่า เดินไป ฝั่งด้านนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดรถ บี อาร์ ที นะครับ นี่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  พร้อมกำลังก่อสร้างกันอยู่ ได้เยอะแล้วนะ ใกล้ น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดิน เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปตรง เอ่อ สะพาน ตรงสะพานช่องนนทรีอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวถ้าเปิดให้บริการเดี๋ยวเดี๋ยวพามาใหม่นะครับ สวัสดีครับ